สวัสดีนะคะลูก วันนี้แม่มี วันนี้พระมารดาศรีอุมาเทวีออกแถลงการณ์ นะออกแถลงการณ์ สร้อยคอแม่มันอลัง นะ ไม่มีอะไรหรอกวันๆก็เดินไปเดินมา ช้อปปิ้งมีตังใช้สุขสบาย นะ แค่แม่อยากจะออกมาพูดพระมารดาอุมาเทวีออกแถลงการณ์แม่ก็เป็นคนหนึ่งที่ พูดตาม วันนี้แม่กินอเมซอนคาเฟ่แม่ก็บอกว่าเป็นลูกค้าประจำอเมซอนคาเฟ่นะทุกวัน เดี๋ยวกินถั่วแดงปั่นสุขภาพมั่งเดี๋ยวกินไอ้ปังบาคิป <laughs> เป็นลูกค้าประจำทุกวันน่ะ ก็ซื้อของแบรนด์เนมเขานะแก้วก็กระเป๋าทุกวัน ลูกค้าประจำอ่ะน่าจะให้ VIP แต้มลดละนี่ สุขภาพเขาบอกข้างล่างเป็นนมสดข้างบนเป็น ถั่วแดงปั่นโหกินแต่ของดีๆทุกวัน แล้วก็ไอ้นี่มันเป็น ปังขิบมันเป็นปลามั้ง ชอบกินไงชอบกินปลามาก ต้องบอกว่าความ แข็งแรงของแม่มันแต่ว่าแข็งแรงมากเนาะ ชี้กับชุดแม่น่ะสวยเนี่ยเป็นสูทเห็นไหม เป็นสูทลายเสือแบบว่ามันเป็นคลุมไหล่ไง ฉันได้ดึงมาข้างหน้าเนี่ยว่าจะดึงคลุมไหล่เนี่ยชี้ <laughs> ดึงแขนเสื้อได้ เนี่ยมันเป็นสูท เราก็ดึงมันมา ก็ดึงมันมาถ้าเราอยากจะติดดึงก็จะเป็นแขนแบบว่าชี้ติดไหล่ แต่ว่า ต้องเย็บตรงนี้หน่อยนึง เย็บให้เขาตึงมาข้างหน้าหน่อยเขาออกแบบเย็บเขาเย็บห่างไปหน่อย มันไปดึงปิดหลังเยอะต้องให้เขา มาดีไซน์ใหม่เย็บเก็บให้มันตีเกล็ดข้างหน้าหน่อยมันถึงจะได้มาปิดไหล่ ไม่งั้นมันจะเปิดไหล่เกิน แต่มันเป็นแฟชั่นเปิดไหล่ สวยนะ เนี่ยสวยและรวยมาก อันนี้ก็ ไม่มีอะไรหรอก สวยนะมรกตต้องขอขอบคุณไม่มีอะไรมากขอขอบคุณบริษัท Lazada ประเทศไทย <laughs> ดร.นีน่าขอขอบคุณ CEO กรรมการบริษัท Lazada ประเทศไทย นะคะให้แม่ลงรีวิวหรือว่าอะไร นี่ก็ซื้อเนี่ยโอ้โหแบบหลายอย่างแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ซื้อจาก Hermes อันนี้ฉันเนี่ยสวยนะเลข8ก็เสริมนะ อันนี้หลุยส์วิตตองอันนี้แหวนหลุยส์วิตตอง อันนี้เลข8อันนี้ตัว Hermes นี่ก็เป็น Hermes หมดเลยนะ สั่งมาจากเมืองนอกอะปารีสหรือ Hermes ปารีสเนี่ย มันเป็นคอลเลกชันเดียวกันไง เราก็ใส่ไปเลย2อันเป็นคอลเลกชันของ Hermes มันใส่ได้เป็นแฟชั่น ใส่อย่างเงี้ยมันเป็นสูทมันสวยไงมันแขน ขอขอบคุณ Lazada ประเทศไทยที่แม่ก็เป็นลูกค้าประจำเขาแหละ คือแบบว่าซื้อมายาวนานแหละ ก็ชอบซื้อ Lazada เพราะว่า เขาให้แม่ช่วยออกความคิดเห็นแล้วก็พัฒนาบริษัท Lazada ประเทศไทยก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็น กรรมการ CEO ของเขาแหละเขาเพิ่งรู้มั้งรู้เขาจะรู้จักหมอนีน่าแม่นๆมั้งใส่ชอบดูดวงมั้งเนี่ย <laughs> ก็มีเวลาก็ขอขอบพระคุณสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ Lazada นะคะ ถ้าจะ ให้ความคิด เอ๊ะ ถ้าจะให้แม่ก็แม่ก็ร่วม เขาบอกเขาอยากให้ความคิดของดร.นีน่าช่วยไปพัฒนาปรับปรุง บริษัท Lazada ประเทศไทย เพราะว่าเป็นด็อกเตอร์ไง เรียนจบสูงไง เขาเลยอยากได้ความคิดของเราไป แม่ก็เลยเขียนรายละเอียด ส่ง Lazada CEO เขาส่งอีเมลมาหาแม่ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะโทรติดต่อมานะ โทรมาหาหมอนีน่าเนี่ย คุณมีปัญหาในการ โทรมา แม่บอกโอ้ โทรมาเถอะ เพราะว่าแม่เป็นคนแบบ กันเองอ่ะ เหมือนไม่ค่อยพิถีพิถัน มันง่ายๆอ่ะ ลูกทุ่งยังเจออ่ะ คือแบบง่ายๆนะ ไม่พิถีพิถัน ไม่เรื่องมาก คือเป็นกันเอง ติดต่อมาหา Lazada ประเทศไทย เป็นกันเอง ไม่ถือตัว ง่าย ง่ายมาก ไม่เรื่องเยอะ ไม่เรื่องมาก Hermes Birkin ชอบ แหวนหลุยส์วิตตอง อันนี้มันชอบมาก อันนี้เลข8 เลข8นี่ไม่ใส่ทำไมไม่รู้ ไว้ใส่เสริมดวงแบบว่า infinity ชอบว่าชาวจีนเขาบอกว่า มันฝังเพชรนะ พี่สาวแม่ทำให้อ่ะ เพื่อนบอกเฮ้ยน่าจะไปเอาอ่ะ เอาแหวนวงนี้มาจากไหนวะ มันสวยมากเลยวะ อลังการงานสร้างมากเลยวะ บอกพี่สาวทำโรงงานจิวเวลรี่เพชรพลอยแท้ นี่เขาจะเป็นเหมือนเศษเพชรอ่ะ เขาเรียกว่าเพชรซี่อ่ะ เพชรซี่มันเป็นเศษเพชรที่ว่า จะตัดจากก้อนใหญ่ แล้วเขามาบอกว่ามันเหลือ เขาเรียกว่าเศษเพชรอ่ะ เหมือนเศษพลอยอ่ะ แล้วเขามาทำนะ เขามาทำเมื่อขายวงเป็นหมื่นไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าแม่บอกว่าเอาเลข8พี่เอาเลข8เพราะน้องต้องการแบบว่ามีความเชื่อไงว่า8มันจะเสริมดวงเรา และ infinity แปลว่าร่ำรวยไม่สิ้นสุด แล้วมีคนเขาบอกเขาชอบมรกตแม่ว่าสวย <laughs> จริงๆสั่งไป2วงยังไม่ได้ เดี๋ยวจะใส่2วงอะไรมรกตมัน สดชื่น มีชีวิตชีวากับตัวเราเองไง เดี๋ยวจะเอาอีกวงหนึ่ง มรกตรอมเพชร แต่ว่าขอหัวแบบใหญ่กว่านี้หน่อยนะ ว่าชอบอะไรใหญ่ๆอลังการเล็กๆไม่ได้ สำหรับด็อกเตอร์นี่ต้องใหญ่ๆอลังการเครื่องประดับมันจะโดดเด่น อันนี้ด็อกเตอร์ใส่นิ้วก้อย เพราะว่าพระพันปีไง พระเป็นปีเจ้าของคนจีนราชวงศ์เซินน่ะเขาบอกว่าคนที่ใส่แหวนนิ้วก้อยอ่ะเป็นพระพันปี อายุยืนยาวไม่มีโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยรวยมากพระพันปีรวยมากใส่แหวนนิ้วก้อยแล้วก็ มีความเชื่อตามศาสตร์จีนนะ แล้วก็ ความร่ำรวยมั่งคั่งเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเนี่ยแล้วก็แปดนี่ infinity เขาพันกันไปพันกันมาเห็นไหม เมื่อวานเขาบอกว่าได้ยินนะหัวหวย นี่ดิ เธอมียันวิเศษตาวิเศษตอนนี้ยังไม่เปิดเลย ตาที่3ยังไม่เปิดเมื่อวานเขาขอหวยรัฐบาลบอกแม่ฟันเลขอะไรวะแม่นแม่นบอกฟัน7ว่ะ ฟัน7ว่ะ ฟัน7ฟัน3แม่73 37 ล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ อ๋อ วันนั้นน่ะมันมีดาวเด่นคือ2ก็เลยเขียนให้ไปเป็น273 273มันจะอยู่วนกันแค่นี้นะฉันไม่ให้เยอะหรอกให้เยอะแล้วมันเยอะเยอะเกินคนซื้อไม่ถูกอ่ะเอาแค่นี้แหละคุณไปตัดกันเองนะ มันดาวเด่นวันนั้นอ่ะตัว2อ่ะ2อ่ะในจักรราศีโหราศาสตร์ไทย100 ปีที่แม่ดูจากวิชาโหราศาสตร์ปฏิทิน100 ปีนะ2เป็นดาวเด่นเพราะว่ามันเป็นจันทร์เพ็ญนะ มาแรง เลข7เป็นอีกตัวหูมาแรงคู่เนี้ย ต้องระวังต้องจับตาเลย2772นะต้องจับตา แล้วเราได้มาอีกตัว3แม่ก็เลยว่า273มันจะเป็น3ตัวนะคุณก็ต้องตัด27 73 37 73มันไม่ทิ้งกันอะ มันไม่ทิ้งกันหรอกมันอยู่แค่เนี้ย27 37 273 237มันวนเงี้ยนะ3ตัวไม่เขียนละก็ฟังดีเดียวก็รู้เรื่อง ก็ขอให้ร่ำให้รวยกันถ้าถูกหวยก็ทักคุณด็อกเตอร์มาแล้วไปทำบุญกันนะ นี่สั่ง พี่สาวอยู่สวิตเซอร์แลนด์เขา ซื้อของขวัญให้แม่ เป็น Hermès Birkin ใบละ2 ล้าน 2.5 ล้าน 2.5 ล้านนะ Hermès Birkin เพราะว่ามันเป็นสีดำหนังแท้เขาบอกว่ายิ่งใหญ่ยิ่งแพง แม่ก็เอาสิพี่สาวรวยอยู่สวิต เอาเดียว2.5 ล้านพี่แบบว่าเอาแล้วก็เป็นหนังแท้ถ้าเราไปขัดอ่ะ ได้ด็อกเตอร์เบื่อด็อกเตอร์ขายอ่ะมันก็ได้ราคานะมันจะมีจะแพงขึ้นด็อกเตอร์ซื้อ2.5 ล้านมา มันก็อาจจะขึ้นไปที่3-4 ล้านอ่ะ จริงๆนะเขาเล่นเงินนะกระเป๋ามือสองเนี่ย ไอตัวแบรนด์เนมอ่ะ ไม่มีแล้วพี่บอกมันเป็นรุ่น ของ Hermès Birkin ที่ว่า ที่ทำเป็น Top of the One เป็นหนึ่งเป็นแค่ชิ้นเดียวในโลกกับใบนี้ใหญ่ แต่มันจะมีไอ้ Hermes Birkin ไซส์เล็กๆเห็นไหม ใช้จิ๋วมินิอ่ะแต่มินิเขาออกมาเยอะ แต่ไอใบใหญ่นี่เขาบอกมีแค่ หนึ่งชิ้นในล้าน ล้านชิ้นอ่ะ เขาทำมาแค่ชิ้นเดียวเป็นเอกลักษณ์ เดี๋ยวค่อยเอามาโชว์ผ่าน YouTube เนี่ยจะให้ดูเนี่ยเขาเล่นกัน2.5 ล้าน พี่บอกเก็บไว้มันจะขึ้นไปถึง4 ล้าน ก็ถือออกงาน เดี๋ยวเพื่อผู้ใหญ่เขาบอกว่าเขาเป็น CEO ผู้ใหญ่ก็เป็นผู้บริหาร Lazada พอเขาติดต่อแม่มาก็ถือเขา Lazada นั่นแหละใบละ3 ล้านชี้4 ล้าน4 ล้าน พี่เขาบอกมาแล้วยิ่งใหญ่ยิ่งหายากก็ แม่ก็เตรียมหนังมาละคัด ถือเข้า Lazada แล้วถาม Lazada บอกว่าใบเท่าไหร่เนี่ย4 ล้านเนี่ยเม็ดเบกิน แม่รู้ว่าฉันไม่ชอบแม่ไม่ชอบไปดูถูกแม่นะ แม่ต้องมาลัง นะเอาไปติดต่อมาก็ติดต่อมาเถอะ CEO Lazada ก็รับสายอยู่ ก็รับเบอร์ฉันเองติดต่อเองอะฉันมีบ้านเยอะ มีไรหลังวันดี ฝากมาส่งให้บ้านป้าแล้วก็มาเอาแวะเอา มันใกล้เพราะบ้านฉันมันอยู่นอกเมืองกลัวว่าจะไปส่งสินค้าไม่ถูก เลยให้ส่งบ้านป้ามันนะ บางทีบ้านมันนอกเมืองมันส่งไม่ถูกหลงไปหลงมาอย่างนั้นนะก็เลยให้ส่งในเมืองดีกว่ามันง่ายแล้วมันสะดวกแล้วเราบางทีเราไม่อยู่บ้าน เราไม่อยู่บ้านเราก็ให้ป้าเขาเซ็นรับของที่ลาซาด้าให้เราถึงเวลาเราก็มาไม่ค่อยอยู่ร่อนเรื่อยละไปต่างจังหวัดไปเที่ยวไปอะไรไม่อยู่หรอก สวยเนาะ Hermes Birkin ดูดิ ของแท้นะจ๊ะปารีสเนี่ยเขาจะใส่อย่างเงี้ยแหละคนไฮโซอ่ะ นี่ชาแนล ฉันเป็นคนอลังการที่สุดในราชบุรี ใส่นิ้วก้อยแปลว่า ความรักไว้เสริมดวงความรักให้สุขสมหวังให้ได้แต่งงานเถอะ รอมานานและรอมันจะคานทองขึ้นนะแล้วลูกรอจนจะอายุจะ40ไม่ได้มันจะได้แต่งงานสักทีวะ อร่อยว่ะ ถั่วแดงอร่อยมากค่ะลูก มึงไปไม่ไหนอ่ะ เขาบอกแม่ มรกตแม่สวยจังเลยวะว่าเดี๋ยวสั่งอีกวงหนึ่งจะใส่นิ้วชี้ แต่ถ้านิ้วชี้แม่มันเล็ก นิ้วชี้ต้อง อันนี้เบอร์9สั่งมา แต่ ใส่นิ้วชี้ไม่ได้เบอร์9ก็ยังเล็กเลย จะเอามรกตนะล้อมเพชรแบบว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมยังหาไม่ได้ มรกตเป็นทรงสี่เหลี่ยมหัวใหญ่ๆแล้วตัดเพชรเนี่ยจะใส่นิ้วชี้มีอำนาจวาสนายังหาไม่ได้ชอบใส่อะไรใหญ่ๆอลังการอ่ะ ทีนี้ ก็พูดถึงโอไมครอนเดี๋ยวให้มาโชว์กระเป๋า Hermès แล้วกัน นะ3 ล้านอะพี่บอก3 ล้านอะตอนเนี้ย เดี๋ยวค่อยมาโชว์ ขนาดไม่มีอะไรมากขนาดไฟล์ของดารายัง2 ล้านเข้าไปแล้วเห็นไหมไฟล์1ตัว2 ล้านแล้ว อันนี้ Hermès Birkin พี่บอก3 ล้านพี่บอกโทรมาเช็คราคาพี่บอกเช็คราคาเมื่อ2 วันที่แล้วพี่บอกว่าตอนนี้ราคามันขึ้น พี่ส่งมาให้เป็น3 ล้านละ Hermès Birkin นะ พี่บอกว่าเขาทำแค่ ใบเดียวในโลกที่ส่งมาให้ด็อกเตอร์ ใหญ่ที่สุดอลังการที่สุดใบเดียวในโลก3 ล้านแล้วพี่บอกตอนเนี้ย คือหลักมันมีแต่คนแย่งกันไงคือไม่ใช่ว่ารวยอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะ คุณมีเงินคุณก็ซื้อ Hermès Birkin ไม่ได้อันนี้นี่พูดกันไม่ใช่เวอร์นะ พี่บอกว่าพี่เขาเล่นแบรนด์เนม Hermès อะไรหลุยส์วิตตองชาแนลแกเล่นอยู่แกอยู่สวิตแกรวย พี่เราอะสามีแกเป็นฝรั่งโคตรรวยหมื่นล้านอะ ดร.จอห์นอะ เขาอุปถัมภ์ฉันอยู่ คือว่า ไม่รวยจริงอะ ต่อให้คุณรวยจริงอะคุณก็ไม่ ต่อให้คุณรวยคุณมีเงินอะใช่ว่าคุณจะได้ซื้อของจาก Hermès Birkin เพราะอะไรไหมแม่บอกเลย เพราะมันต้องเป็นลูกค้า VIP ที่เขาจะผลิตให้คุณได้อะอย่างพี่สาวแม่ได้มา3 ล้านเนี่ยใบใหญ่เนี่ยเขาเป็นลูกค้า VIP เขาถึงผลิตให้ ชิ้นเดียวในโลกอะ Amazing แบบใครถือใหญ่ที่สุดหลายชิ้นเดียวในโลกตีตา Hermès Birkin เดี๋ยวให้มาโชว์ใน YouTube ว่าเนี่ยดูสิ Hermès 3 ล้านเป็นไงวะ <laughs> เยดร.นีน่าก็ถือ Hermès Birkin เป็น3 ล้าน หนังแท้เนี่ยฉันเตรียมนะ ฉันก็บ้ากระเป๋านะเยอะมากอะฉันเตรียมนะเว้ยเอาไอ้นั่นน่ะซื้อที่ขัดหนังที่โรบินสันน่ะที่ท็อปมาร์เก็ตนะนี่ลงไปดูละ มันขวดหนึ่งอย่างดีขวดละ500น้ำยาขัดหนังนะฉันไปซื้อที่ท็อปเอาไว้ขัดกระเป๋า Hermès ใบละ3 ล้าน ฉันไปไหนใครถามว่าด็อกเตอร์ไปเท่าไหร่วะ3 ล้าน <laughs> เอาไว้ออกงานเซเลบริตี้ดาราเผื่อไว้ออกงานลาซาด้าเขาเชิญไปจะก็หิ้วไปลาซาด้าถามว่าไง3 ล้านพี่ซื้อให้ ของขวัญปีใหม่ มีชิ้นเดียวในโลกพี่บอกเจอดร.นีน่าจะต้องใส่อะไรที่มันมีชิ้นเดียวในโลกอลังการแล้วต้อง ใส่โดดเด่นแล้วไม่เหมือนใครอ่ะ พี่เขาบอก ก็โอเคเนาะคุณแม่ก็ พูดถึง อยากจะพูดถึงโอไมครอนเนาะ คุณแม่อยากพูดถึงไอโอไมครอนเป็นคนชอบลายเสือไง อยากพูดถึงโอไมครอนมากๆเลยอ่ะเพราะว่า เขาบอกว่ามีความคิดไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเขาบอกว่า โอไมครอนเนี่ยมันจะแพร่ระบาด รุนแรงมีบางคนที่เขาออกสื่อ แล้วก็เขาก็เสนอความคิดให้ลุงตู่ประยุทธ์จันทร์โอชาเขาบอกว่า ให้ปิดประเทศอะไรเงี้ย คือเขากลัวว่ามันจะรุนแรง จนเรารับมือกับมันไม่ได้เลย จริงๆถ้าความคิดของดร.นีน่านะ เรามองถึงภาพรวม ใหญ่ๆแล้วเอาทางวิชาการเราไม่ได้มานั่งสมาธิบอกพวกคุณนะ จริงๆแม้ว่าไม่ต้องปิดอ่ะ ไม่ต้องปิดประเทศอ่ะเพราะว่า คือไม่ใช่ว่าเป็นหมอดูนะเรียนสูงอ่ะจบด็อกเตอร์ฮาร์วาร์ดอเมริกาที่1ของโลกอ่ะ ฮาร์วาร์ดประจำคือเอาจากงานวิจัยนะปัจจุบันเนี้ยคนไทยเขาฉีดไป <coughs> 80% เต็มร้อยแล้วมันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวแล้ว ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วค่ะแล้วก็ยอดกราฟของสาธารณสุขเขาออกมาแล้วนะว่าตอนนี้ยอดของ ตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลงไปที่ 3,000 กว่าคนโอ้โหเป็นตัวเลขที่สวยงาม เพราะแม่ว่าตอนนั้นนะยอดที่แม่ดูจากสาธารณสุขนะกราฟมันดิ่งขึ้นวันหนึ่งอะคนไทยติดเชื้อวันละ10,000 กว่าคน ถือว่าประสบความสำเร็จในการคุมโควิด-19 นะ ถือว่างานนี้กระทรวงสาธารณสุขทำประสบความสำเร็จในการคุมโควิด-19 เอาอยู่นะ ก็ทำประสบความสำเร็จนะ เพราะเราดูจากสถิติดูจากข้อมูลเชิงกราฟสถิติจากวันละ10,000 กว่าคนไทยณปัจจุบันยอดมัน ลดลงเหลือ คนไทยติดโควิดวันนี้ล่าสุดอัปเดตติดโควิด 3,000 กว่าคนยอดเสียชีวิต เหลือแค่30 กว่าคนโอ้โหประทับใจ จากยอดมัน สูง วันละ100 กว่าคนนะเห็นไหมสถิติมันแค่30 กว่าคนนี่ประสบความสำเร็จแล้วค่ะสาธารณสุขไทย ไม่ต้อง เชื่อเถอะ เชื่อแม่เถอะโอไมครอนมันเป็นเหมือน มันตามที่ เขาวิจัยมามันติดง่ายติดเร็วแต่ไม่ตายหรอก ไม่ตายหรอก จริงเราได้รับวัคซีนไปแล้วไม่ตายหรอก แต่อย่างน้อยต้อง3เข็ม เอาอยู่ค่ะ3เข็มได้เนี่ย สิ่งที่รัฐบาลควรจะเร่งคือ booster เข็ม3ได้เลย อนุมัติดร.นีน่าทำงานในคณะรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สั่งการให้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกคำสั่ง booster เข็ม3ได้เลยไฟเซอร์โมเดอร์นาจัดเต็มเลยค่ะท่าน3เข็มค่ะท่าน ถ้าท่านไม่รีบอนุมัติครม.เข็ม3นะ มันจะเกิดมวลมหาภัยกับมนุษยชาติ รีบค่ะ รีบ booster เข็ม3เดี๋ยวนี้ค่ะ มันรอไม่ได้ละ รอไม่ได้ นะคะ ฟังดร.นีน่ารอไม่ได้ booster เข็ม3ไปเลย เพราะมันดีด้วยถ้าเราออกต่างประเทศนะ เราไปใช้ชิโนแวคไปใช้ชิโนฟาร์มนะเขาไม่รับรอง เขาไม่รับรองเมืองนอกหรอก เมืองนอกเขา รับรองแค่แอสตราเซเนกาไฟเซอร์โมเดอร์นา3ตัวแค่นั้นค่ะท่าน รีบ booster ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปเที่ยวกันเปิดประเทศศรีวิไลโลกเราจะได้กลับมา เศรษฐกิจดีขึ้น ฟังด้วย รีบไป booster เข็ม3กัน โอเค อย่าได้หวาด ระแวงเรื่องโอไมครอนมากจนเกิน จนเสียสติจนบ้าหลุดโลกไปกลัวอะไรขนาดนั้น คือมันไม่ได้มี ร้ายแรงขนาดนั้น ไม่ร้ายแรง ไม่ร้ายแรง ไม่ร้ายแรงขนาดว่าคนนอนตายข้างถนนไม่มี ถ้ามีคำสั่งปิดประเทศเมื่อไหร่อ่ะหรือใครคิดคัดค้านปิดประเทศนะคราวนี้ถ้าประชาชนคนไทยจะอดตายไม่มีจะกิน ขนาดนั้นนะเพราะเศรษฐกิจจะพังพินาศบรรมหาบรรลัยบรรลัยกันแหละภาคธุรกิจจะพังพินาศแหละ คุณทำแบบนั้นไม่ได้ คุณต้องเห็นใจภาคธุรกิจนี่เขาก็พังพินาศปิดกิจการอะไรล้างระบบกันมา เท่าไหร่แล้ว เราต้องเรียนรู้อยู่กับโควิด-19 เพราะโควิด-19 เนี่ยมันมาจากซาโคทู2มันมาจากไข้หวัดใหญ่ มันเดี๋ยวมันก็จะ จบสิ้นนะ เดี๋ยวมันก็จะจบสิ้นนะ เพราะว่าเขาก็จะมีการพัฒนาวัคซีนเพื่อสู้กับ แต่ไฟเซอร์เขาบอกมาว่าเราควรจะได้รับภูมิคุ้มกันฉีดวัคซีนทุกปีอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะเขาป้องกัน ซึ่งไฟเซอร์เนี่ยนักวิจัยเขาคิดแล้วว่าให้ฉีดวัคซีนทุกปีคุณแม่คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะเขาไม่รู้ว่า 1,000,000%ไหมที่ โควิดจะหยุดการพัฒนา นี่มันพัฒนาเป็นโอไมครอนแล้วยังไม่รู้ว่ามันจะพัฒนาเป็นสายพันธุ์อะไรต่อไป เขาป้องกันนะ ป้องกันการสูญเสียของมวลมนุษยชาติหรือมวลมนุษย์โลกที่ไฟเซอร์ออกคำแนะนำว่า ประชาชนโลกจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนปีละครั้ง อันนี้เป็นสิ่งที่ดีค่ะ เป็นสิ่งที่ดีค่ะ เป็นการป้องกันก่อนที่สายพันธุ์มันจะเปลี่ยนแปลงซึ่ง มันวิวัฒนาการได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่า เป็นสิ่งมีชีวิต พันธุกรรมเซลล์ต่างๆ เนื้อเยื่อเป็นสิ่งมีชีวิต ตัดต่อพันธุกรรมได้ค่ะพวกนี้ เป็นตัวเล็กๆ เชื้อโรคเป็นตัวเล็กๆ ต้องส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์นะ เราถึงจะมองเห็นเชื้อโรคอ่ะ มันอยู่ในอากาศนั่นแหละ น้ำลงน้ำลายอยู่ในอากาศอยู่ในน้ำแหละเชื้อโรค โอเค วันนี้คุณแม่ขอให้ แค่นี้พอนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆ สำหรับ คืออยากออกมาช่วยไง อยากออกมาช่วยชาวโลกว่า ตามที่บอกอะ เปิดประเทศต่อไปเถอะ นะ ไม่ต้องกลัว ไม่มีใครนอนตายข้างถนนแหละนะ นะคะ ก็โอเค อยากจะเอามาช่วย อยากจะให้คำแนะนำที่โปร่งใส มันไม่ต้อง หวาดระแวงหรือกลัวอะไรเกินความเป็นจริงนะ แค่นี้ประเทศมันก็ ย่ำแย่พอละ คนไม่มีจะกิน คนก็จนจะตายอยู่แล้ว นะ โอเค ขอขอบพระคุณค่ะ